สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน Champs Elysees ถนนที่สวยที่สุดในโลกนะครับ สวยมากเลยฮะ มี มีก่อสร้างเยอะเลย โอเคครับข้างหน้าเราคือหลุยส์วิตตองนะครับผมเป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราอยู่ที่เมืองไทยไม่กล้าเข้านะฮะกลัวเขาเขามองแบบเหยียดๆนะอันนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวคงไม่น่าเกลียด อ่าไปกับพี่ๆเขาดูซิว่าเป็นยังไง แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวดูเหมือนไม่มีแถวนะเดี๋ยวยังไงดูซิว่าไงผมคิดว่าเขาคงไม่ให้ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวจะออกมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกัน
ได้แล้ว
นะฮะ ที่นี่ร้านหรูๆนี่ไม่ให้ถ่ายนะฮะ
ไปดูนาฬิกาไหม
แล้วเดี๋ยวเราไปดูอ่า อะไรล่ะไปดูประตูชัยกันนะฮะร้านที่ชวนนะฮะก็
ก็เลย
เดี๋ยวจะออกมาเล่าความรู้สึกในการได้เข้าร้านหลุยส์ครั้งแรกนะฮะโอเคเราออกจากหลุยส์วิตตองกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ไม่สามารถแตะต้องอะไรได้แม้แต่นิดเดียวนะฮะกระเป๋าตังค์ เอาเข็มขัดก่อนเข็มขัดแบบเส้นเล็กของผู้หญิงนะใบละสองร้อยหกสิบยูโร นะฮะ ประมาณ แปดพัน กว่านะฮะแล้วผมไปเจอกระเป๋าตังค์ผู้ชายดูแล้วเออสวยดี รู้ไหมฮะใบเท่าไหร่นะฮะใบละ สองพันแปดร้อยสามสิบ ยูโรหรือตกใบละแสนกว่าบาทกระเป๋าตังค์ผู้ชายใบเล็กๆนะฮะ บ้าไปแล้ว อันนี้ต้องเป็นแบบสาวกจริงๆเนาะหรือไม่ก็รวยโคตรๆถึงจะซื้อได้นะฮะ แล้วเราก็เข้าไปเดินชมแล้วเราก็เดินออกมาอย่างหงอยๆนะฮะ
แต่ว่ารถแถวนี้เป็นรถหรู
เมื่อกี้นี้เดินผ่านลัมโบกินี่กับเฟอร์รารี่ด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปประตูชัยนะครับผมเดี๋ยวตามชมกันนะครับอยู่ข้างหน้าเราเองไฟแดงอยู่ ข้างหน้าเราฮะช็อปเลเปโซ่โอ้นั่งกินกาแฟได้ด้วยนะฮะ นั่งกินไม่รู้มีขายอะไรหรือเปล่านะครับ ก็ น่าจะมีขายด้วยแหละน่าจะคล้ายๆช็อปแถวโอเปร่านะครับผม มีนั่งกินได้ด้วยโอ้ มีกาแฟขายเย็นข้างนอกนะฮะ ขายด้วยละมั้งตรงเนี้ยเลเปโซ่สาขา Champs Elysees นะครับผม ขาย ดอกไม้โอ้ นู้นนะฮะพอชนะฮะ มีดอกไม้วางอยู่บนรถด้วยนะฮะคือมันเป็นเมืองที่โรแมนติกมากนะฮะอย่างที่เห็นนะฮะข้างๆผมนะฮะหน้าร้านอาหารนะทุกร้านที่หรูนะครับจะมี จะมีการ์ดหมดเลยโรงแรมก็มีการ์ดยืนแบบ คือแบบโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ไฟแดง
เมืองมันอันตรายขนาดนั้นเพียร์แฮเมสอยู่ข้างในนี้นะฮะ เพียร์แฮเมสอยู่ในนี้นะฮะ
น้ำอะไร
ไม่รู้มีน้ำอะไรนะฮะตรงนี้น้ำไหลล้นออกมา
เอาเอารีบไปรีบไปเข้าไปกัน
อ่าไปไปกันไปกันไปกันนะฮะ ก็ ฮะประตูชัยนโปเลียนนะครับผมก็อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ จริงๆนี่ทางลงมันจะต้องมีทางลงอยู่ฝั่งนี้นะ หรือฝั่งนู้นถ้าอยากจะไปดูเปลวไฟที่ไม่มีวันดับนะครับ ไปดูไหม ครับ เราไปดูเปลวไฟที่ไม่มีวันดับกันก่อนนั่นนะทางลงทางลงอยู่ตรงนู้นถ้าเราไปตรงทางลงเลย ตรงนี้ไม่มีทางเข้านะฮะ มีคนเดินไปเยอะนะ ตอนนี้ผมกำลังจะข้ามถนนไป ไม่มั่นใจนะฮะว่าตรงนู้นคือทางลงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะมีถ่ายชีวิตจงชีวิตดิ้งกันด้วยนะครับ ใช่ใช่มีเรื่อยๆนี่นะดอกไม้แบบเดียวกันเลยน่าจะเป็นเจ้าของรถพอสตะกี้นี้แหละนะไม่รู้เขาเขาเช่ามาหรือเปล่านะครับ การล้วงกระเป๋าด้วยนะครับ นะฮะ อ๋อนี่นี่อันนี้เมืองไทยก็มีนะฮะคือมันผมว่ามัน support เมืองนอกมากกว่าอุปกรณ์ที่เขาคิดมาแต่มันไม่มันไม่ค่อย support เมืองไทยสักเท่าไหร่ นะฮะ นี่ไง นี่ฮะ คือเราต้องข้ามถนนมาฝั่งนี้นะครับ มีทางลงฝั่งเดียวแล้วเราเป็นบันไดด้วยเป็นบันไดด้วยไม่มีอะไรเลย นะฮะก็ต้องลงตรงนี้นะฮะต้องข้ามมามีเนี่ยฮะอาร์คเดอซีจวนนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน โอเคเรากำลังลงไปนะครับ ทางลงนี่ น่ากลัวเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ดูโอเคและนี่ก็คือ ทางเดินไปสู่ประตูชัยนะครับ คุณไม่สามารถข้ามถนนไปได้นะครับเพราะมีรั้วล้อมอยู่ต้องเดินจากทางนี้เท่านั้นนะครับ อันนี้คือแถวอะไรเนี่ย โอเค เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะครับ ตะกี้ผ่านตรง ticket office แล้วก็เดินเข้ามานะฮะ โอเคเรามาถึงแล้วนะฮะนี่คือ ใต้ประตูชัยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูไฟกันก่อนเนาะ ไฟที่ไม่มีวันดับนะฮะ เดี๋ยวกลับลงใต้ดินทางเดิมแล้วกัน ชัวร์สุดนะฮะและนี่ก็คือ ประตูชัยนโปเลียนนะครับ นะฮะข้างหน้าเราก็จะเป็นเปลวไฟที่ไม่มีวันดับนะครับ วันนี้จะดูยากนิดนึงเพราะแดดจัดแล้วก็ลมแรงนะฮะแต่ว่ามัน ไฟมันระอุมาหาผมเลยตอนนี้นะครับ เป็นอนุสรณ์นะฮะอ่ะ นั่นนี่ก็ด้านบนนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะ โอ้มีร้านอาหงร้านอาหารเพียบเลยฮะ มีร้านขายยาอันนี้ด้วยเดี๋ยวไปดูดีกว่า นั่นไง ปีแอร์แฮร์เมสนะฮะเดินเข้ามาข้างในก็จะเจอนะครับ คนไม่เยอะคนไม่เยอะคนไม่เยอะ เหมือนจะไม่มีเอ็กซ์เพรสนะลูกที่เนี่ยเอาอย่างอื่นที่สนใจแทนไหม จะเอาอะไร ฮะ โดนัท โดนัทโดนัทโดนัท นี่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  นี่นี่มีอะไรกินฮะอยากกินอะไร อ่ะอยากกินอะไรชี้เลยอ่ะ หืม เหมือนไม่มีโดนัทนะ เรา เรากำลังซื้อมากระลองฮะสี่ชิ้นนะฮะเราเอาเราเอา best seller ก็คือแถวหน้าสุดเลยนะครับพวกนี้นะฮะ best seller นะฮะ โอเคเราก็ซื้อกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเราซื้อสี่ชิ้นอยู่ที่สิบยูโรตกโดยประมาณชิ้นละ สองจุดห้า ยูโรซึ่งสี่ แพงกว่า แปดชิ้นของลาดูเร่ลาดูเร่แปดชิ้นอยู่สิบหกอันนี้ถ้าแปดชิ้นน่าจะอยู่ยี่สิบหรือผมไม่รู้ว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่านะฮะโอเคเรามาดูกันเนี่ยฮะมีมีแบบอมอมทองแบบเงาเงานะครับ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าทำที่นี่แล้วมันจะเออกินที่นี่สดแบบสดๆกับกินที่เมืองไทยต่างกันตรงไหนนะ
วันที่หนึ่งอากาศเย็น
ไม่เคยกินรสนี้รสนี้อร่อย เปรี้ยวๆเดียว
แต่ถ้าของเราเราเราดูได้ตรงเนี้ยตรงกรอบๆตรงเนี้ย มันแบบว่าจะแตกเลยเนาะแบบ
ไม่อะนะเรา
กรอบมาก
มันกรอบมากอันนี้ก็ ถามว่าแพงไหมคืออันนี้ใกล้เคียงเมืองไทยมันใกล้เคียงมากเลย แต่กรอบกว่านิดหน่อยต่างกันนิดเดียวจริง อืม ต่างกันนิดเดียว แต่ถูกอาจจะถูกกว่าที่เมืองไทยหน่อย สี่ชิ้นสามร้อย ตกชิ้นละ ไม่สามร้อยแปดสิบสี่สิบแล้วกัน ชิ้นละร้อย ที่เมืองไทยชิ้นละร้อยกว่าๆนะฮะ อันนี้เป็นแบบเขาผมขอแบบ signature เข้ามาเลย โอเคอ่ะ แต่ว่าต่างกันนิดหน่อยกินเมืองไทยก็ได้แต่เมืองไทยแพงกว่าหน่อยคุณก็ไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินขึ้นมาแค่นั้นเอง
ต่างที่รสชาติ
แล้วก็ เขาจะมีรสชาติของเขาเยอะเยอะมาก อย่างที่เห็นนะฮะแต่จริงๆมันต้องมี shop ใหญ่ shop เล็กนะ
อันนี้ก็กินพิสตาชิโอแบบ แต่ว่าของลาดูเล่ก็
พอๆกันนะขนาดลาดูเล่เป็นต้นกำเนิดยัง
ไม่แต่เขาชอบลาดูเล่ลาดูเล่มันจะบางกินแล้วมันจะละลาย
โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเอ่อคาเฟ่จอร์จที่ห้านะครับผม ร้านนี้จริงๆมันมีร้านข้างล่างคือข้างๆคือร้านอ่า Yes thank you wow อันนี้คือ Ocean Salad นะครับ กินซันหลบหน่อยลูก
Oui, bienvenue.
ฮะ อ่าอันนั้นเป็น terrine ฟอกานะครับที่ซันอย่าจับลูก ว้าวชีสเบอร์เกอร์ sorry โอเค
Ouais, bienvenue, messieurs.
ว้าวน่ากินมากน่ากินมากจิซันครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งป๊าป๊าถ่ายรูปก่อนครับโอเคไหมครับ ชีสเบอร์เกอร์ครับ แล้วก็ นี่ terrine นี่เป็นแบบว่าเป็นแบบดิบเลยนะครับเป็นแบบดิบแต่ก็ต้องกินครับมันไม่มีให้กิน
ในแบบดิบอ๋อฟัวกรา
นั่นแหละดิโฟกาดิบเลย นี่มีขนมพงขนมปัง
โอ้โหเยอะมากกินได้เลย
ยังไม่ถ่ายรูปเลยนะ
แล้วเดี๋ยว
อ่าชิ้นเดียวโอเคนี่ก็คือเมนูของเราเมื่อเที่ยงนี้นะจริงๆต้องไปทานอาหารจีนแต่ว่าก็ เออวันสุดท้ายแล้วขออะไรที่แบบเรานั่งอยู่ Champs Elysees แล้วเราได้นั่งกินจริงๆต้องออกไปนั่งข้างนอกแต่ว่าร้านนี้คนเยอะมากนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะมา นั่งได้ได้เขาพามานั่งข้างในอ่ะประมาณนั้นนะฮะเพราะคนเยอะร้านนี้เป็นคาเฟ่นะฮะแต่ร้านที่ใครเข้าตอนแรกเป็นอาบิโซนะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคยังไงผมขอ enjoy ก่อนนะฮะไม่แพงด้วยร้านนี้คาเฟ่เดลาแปงแพงกว่านี้เยอะจานหนึ่งนี่สามสิบสี่สิบในนี้อันนี้ยี่ยี่สิบอันนั้นยี่สิบสี่เอง มีชีสเบอร์เกอร์ไม่รู้ราคาเท่าไหร่สั่งมั่วๆมา <laughs> โอเคขอทานก่อนนะครับอาหารอร่อยนะครับ แต่เอาจานใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนี่ก็จะอัด ตัวสลัดหมด แล้วก็ <laughs> กินแต่เนื้อ <laughs> นะฮะ ตัวเธอเจลีนฟอกากินไม่หมดมันมันดิบอ่ะแล้วว่ามันไม่เหมือนกับ pan fried ฟอกาที่เราเคยกินซึ่งมันแบบ มันไม่กินง่ายไงมันมีราดซอสแล้วก็ทอดจะอร่อยนี่มันเป็นแบบ uncooked ไงมันไม่ได้ทอด มันเป็นแบบแบบบดมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกินไปได้หนึ่งชิ้นกว่าๆก็อ่ะพอละ โอเคนะตอนเนี้ยก็วิวเนี่ยก็คือประมาณแบบ ผมนั่งข้างในนะเดี๋ยวดูวิวข้างนอกนะครับ เราก็จะนั่งแบบจะเห็นข้างบนนะฮะข้างบนก็จะเป็นแบบ มีกระจกใสเหมือนนั่งข้างนอกนั่นแหละแล้วก็มองวิวมีคนเดินไปเดินมาของย่าน Champs Elysees ก็ดีมากเลย นะฮะแล้วก็ คนเสิร์ฟแบบน่ารักมากนะคนดูแลนะฮะคาเฟ่จอร์จที่ห้านะครับผมก็อยู่ใกล้ๆกับไอตัวเอ่อ อะไรล่ะ อยู่ตรงกลางระหว่าง ประตูชัยอ่ะเนาะแล้วเดินย้อนกลับมา ถ้าเราหันหน้าหาประตูชัยเขาจะอยู่ฝั่งขวามือนะร้านแถวฝั่งนี้ร้านอาหารเยอะกว่านะฮะก็เดินย้อนกลับมาฝั่งขวามือถ้าเราหันหน้าเข้าหาประตูประตูชัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เจอมันจะมีอยู่ใกล้กับบิสโตโรเมโรเมนแล้วก็มีร้าน เบอร์เกอร์แล้วก็เป็นร้านนี้นะครับร้านร่มสีแดงๆนี่แหละนะฮะ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ สิบแปดบวกนะจ๊ะ กินเบียร์ นะ เรามีแต่ผู้ใหญ่ดูอยู่แล้วช่องเนี้ยเพราะว่า มามันเป็นไกด์อ่ามาเป็นแบบ guideline ให้ทุกคนดูว่า มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะแล้วเขาก็ชินกับนักท่องเที่ยว เอเชียอย่างเรานะครับแต่บางร้านที่มันหรูมากอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบห้ามถ่ายวิดีโออ่ะ อย่างร้านในคาเฟ่เดลาแปดเนี่ยแพงมากนะผมกินเนี่ยหมดไปเก้าสิบแปดยูโรนะครับ ก็ถ่ายวิดีโออ้าวถ่ายไม่ได้รูปเราก็เลยไม่กล้าถ่ายรูปจะสังเกตผมจะไม่มีมีแต่รูปอาหารนะฮะ ก็เลยแบบว่าเออเซ็งอ่ะคนอื่นก็ว่าเธอมาถ่ายรูปไม่เห็นว่าแต่ไอ้กาดคนนั้นน่ะมันมาว่าผม แต่กาดคนอื่นไม่เห็นว่าคนอื่นผมก็เลยงงว่ามันเกลียดอะไรผม โอเค นี่คือร้านอาหารคาเฟ่จอร์ที่ห้าครับ นะฮะ ยังไงตอนนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะในส่วนของคาเฟ่จอร์ที่ห้าเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนก่อนไปตรงไหนต่อ ซึ่งผมเหลือเวลาอีกประมาณยี่สิบนาทีก่อนจะถึงเวลานัดนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไปตรงไหนเดินตรงไหนนะฮะ ไม่รู้ว่าลาดูเร่สาขาใหญ่จะได้ไปปะเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ